สวัสดีค่ะ แอนที่ดินถูกนะคะ วันนี้นะคะแอนพามาชมที่ดินสวยๆนะคะ ที่อยู่พิกัดคลอง8ค่ะอำเภอธัญบุรีนะคะ จังหวัดปทุมธานีค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ถ้าเกิดมาจากกรุงเทพนะคะ จะผ่านฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ มาเพียง30 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็จะผ่าน โลตัสคลอง6ค่ะ หน้าที่ดินแปลงนี้นะคะ จะมีเป็นตลาดเจ๊อ้วนนะคะ เข้ามาจากปากซอยนะคะ เพียง 900 เมตรโดยประมาณนะคะ ก็จะเจอที่ดินแปลงนี้ค่ะ ที่ดินของเราตรงนี้นะคะ จะมีทั้งหมด 1 ไร่ค่ะ หน้ากว้างนะคะ 32 เมตรค่ะ ลึก 50 เมตรค่ะ แปลงนี้นะคะ เหมาะสำหรับ ทำโกดังนะคะ หรือว่าจะทำเป็นที่จอดรถ หรือว่าจะทำกิจการต่างๆนะคะ เหมาะมากค่ะ เพราะว่าใกล้กับถนนรังสิตนครนายกค่ะ ส่วน เงื่อนไขของแปลงนี้ก็คือลูกค้าสามารถซื้อได้ทั้งสดและผ่อนนะคะโฉนดพร้อมแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะถ้าเกิดผ่อนนะคะ เรามีโปรโมชั่นพิเศษค่ะ โปรโมชั่นดีๆสำหรับเจ้าของกิจการ ท่านมีเงินเพียง 50,000 บาทนะคะ ฟังไม่ผิดค่ะ 50,000 บาทค่ะ ท่านสามารถที่จะเป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้ได้แล้วนะคะ ท่านเจ้าของกิจการนะคะ ท่านใดที่สนใจในที่ดินแปลงนี้นะคะ สามารถติดต่อแอนด่วนนะคะ ย้ำนะคะ ติดต่อแอนด่วนค่ะ ที่เบอร์ 0987989929 ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ